นะครับพี่ๆวง Retrospect นะครับพี่น็อตนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เบิร์ดนะครับ
ครับพี่บอยอยู่นู่น
พี่เบิร์ดอยู่นู่น อันนี้ถ่ายนี่เหรอ
อันนี้บอม
อยู่กันมาทั้งวันแล้วก็วันนี้ก็ขออนุญาตมา ออดิชั่นเป็นนักร้องใหม่นะครับพกพกไมค์มาเองด้วยฮะ เดี๋ยวถือใส่กระเป๋ามาเลยครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้
ชัดเลยพี่โจ๊กโซคูครับผมฮ่า นี่พี่เสกโลโซก็มีอ่า
พระเจ้า
ผมว่าลุงพลฮะ เหมือนเหรอวะ
เราเราเราต่อกันเลยเล่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุย
ได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมก้าวนะครับ จิรายุโรมณีก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kao Jirayu นะครับ วันนี้ก็จะมีคอนเทนต์พิเศษที่จะต้องบอกเลยว่าเรามีแขกรับเชิญ แล้วก็เป็นแขกรับเชิญที่เราเองก็ตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้เจอเขาด้วย ได้เล่นกับเขาด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาแจมกับวง Retrospect นะครับผม หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องเข้ามา ผมได้มีโอกาสไปยืมเพลงพี่ๆเขานะครับ ไปร้องกับน้องลำไยรายการ The Wall Song นะร้องข้ามกำแพงถ้ายังจำกันได้นะครับ แล้วก็ไปร้องเพลงไม่มีเธอ ทีนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่แบบ เอ้ยโหอยากแบบเห็นไปแจมกับพี่ๆ Retrospect เองที่ก่อนหน้านี้ก็แบ๊บบบุญก็ได้แจมกับพี่เคนซิลไปแล้วนะครับ ก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านะฮะ ก็วันนี้ก็เลยติดต่อมา เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจอกับเขานะครับ แล้วก็ไปคุยกันสักหน่อยนึง วันนี้ก็อยู่ที่ Upbeat Studio นะครับ ก็ขอบคุณสตูดิโอด้วยนะครับ เขากำลังตามหานักร้องกันอยู่ ออดิชั่นกันอยู่นะครับ เพื่อถูกใจนะครับผม ก็จะ <laughs> เอาผมไปใช้งานเหรอ ไปดูกันเลยนะครับผม ดูว่าจะเข้าตาหรือเปล่านะครับผม หมายถึงผมเข้าตาเขาไหมนะครับ ไปครับ เข้าแล้วนะฮะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ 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 อันนี้สวัสดีนะครับ พี่ๆวง Retrospect นะครับ พี่น็อตนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เบิร์ดนะครับ
ครับพี่บอยอยู่นู่น
พี่เบิร์ดอยู่นู่น ถ่ายนี่เหรอ
อันนี้บอม
อยู่กันมาทั้งวันแล้ว
ครับเฮ้ยได้เป็นมุกใส่เสียงเฮ้
ไม่ผมเพิ่งมาดีกว่าเราทำมันเพิ่งมา
เออ
เอพี่บอมนะครับผม
ครับผม
พี่เอ๋ครับ
ครับพี่เอ
พี่เอ๋เป็น sound engineer นะครับผม
๋
ก็วันนี้ก็ขออนุญาตมา ออดิชั่นเป็นนักร้องใหม่นะครับพกพกไมค์มาเองด้วยฮะ เดี๋ยวถือใส่กระเป๋ามาเลยครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้พูดแล้วอ่ะอันนี้พูดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ทำจริงนะเว้ยรับจริงนะเว้ย
รับผิดชอบด้วยอย่างเงี้ย
รับจริงนะเว้ย
ได้ครับ ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้แบบมามาอยู่ด้วยกันแบบว่าลองแบบว่าแจมแจมกันจริงๆนะครับผมจริงๆเคยเจอพี่ๆอ่าพี่เบิร์ดก็เคยเจอนะครับผมเป๋เลยครับผมเคยเจอล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อแล้วตัว Kao เองตอนนั้นเป็นไงสภาพ
ก็ อ๋อครับเอาผมผมอยู่บนพื้นครับพี่ผมมาผมมาเห็นในมุมเสยพี่ เดี๋ยววันนี้ก็มาแจมกันนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าจะมีเพลงอะไรบ้างนะครับผมช่วงนี้แบบเป็นไงบ้างพี่แบบว่า
ช่วงนี้งานงานเยอะมากงานชุมมาก
ก็
ยังไง
ตัวเรื่องของเพลงของวงเองเนี่ยก็ก็ยังมีทำอยู่ข้างหลังก็คือทำเพลงเตรียมไว้
ครับ ครับ ครับ
สำหรับ Kao งานรอ Kao มาร้องให้รอเล่นก็เอ่อทำเพลงเตรียมไว้สำหรับในอนาคตนะฮะแล้วก็วางแผนนิดหน่อยส่วนตัววงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีพวกลายเสื้อผ้าออกขายทำกันอะไรอย่างนี้ครับแต่ละคนก็จะมีธุรกิจส่วนตัวด้วยอย่างพี่น็อตที่พี่น็อตทำพี่น็อต
ครับ อ๋อครับผม เห็น เพิ่งเปิดสอนไหมเหรอผมเห็นพี่เพิ่งเปิดสอนกีตาร์
นอกจากเปิดสอนมีนี่ด้วยมีร้านเสริมสวยครับ
ร้านสวย
อ๋อ โอเค
อ่าก็คือทำผม
หมด
ร้าน Born to Me ครับใช่ใช่ครับสีเดียวกันเลย
ทำ สีเดียวกับกีตาร์เลย ชื่อร้านอะไรนะครับพี่
ชื่อร้าน Born to Me ครับ
เปิดแล้วใช่ไหมครับผม
ตอนนี้รัฐให้ให้ทำได้เหรอ
ก็เข้าไปดูได้
เขาต้องให้ตั้งแต่คางลงมา
เอาอย่างนี้ก็ทำผมไม่ได้เลย
ก็ทำไม่ได้ก็ต้องแบบทำเล็บอะไรอย่างนี้ไป
ผมผมอื่น
เฮ้ยล่าสุดเขาบอกล่าสุดเขาเขาเขา
มีไหม
มีมีครับ body wax
มีคนมา ขอทำเหรอพี่
มีมีครับ
แว็กตรงนั้นอ่ะ
แว็กเฉพาะที่ครับ
จริงเหรอก็
ใช่
นี่ไงเอา
ก็รับด้วยใช่ไหมพี่
รับครับรับ
Kao ไปเป็นไปใช้บริการพี่น็อต
บิกินี่แว็ก
พี่น็อตเป็นคนแว็กให้เอง
ผม ว่าเรากลับมาที่เรื่องกีตาร์กันดีกว่าครับพี่
ของพี่บอมก็ทำถ่ายภาพถ่ายรูปทำเพจถ่ายถ่ายภาพชื่อนักบันทึกแสง
ครับ
เออแล้วก็นี่แหละถ่ายรูปเป็นหลักชอบถ่ายรูป
ครับ ได้ครับ
ของของพี่เบิร์ด
ตอนนี้ก็มีสอนกลองครับ อยู่ที่บ้านครับ แล้วนอกนั้นก็ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรครับ
โอ้โหน่าสงสาร
ก็ฝากไปติดตามแล้วก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะครับซ้อมกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับ
ตอน ตอนนี้หายยาวเลยครับ
โอเคพี่
เราซ้อมกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะสาม
ได้
สามสี่เดือนที่แล้วละมั้ง
สามเดือนที่แล้วอ่ะนี่คือการเล่นดนตรีด้วยกันครั้งแรกในรอบสามสี่เดือน
ได้พี่
เออ
แล้วก็มี เด็กที่ไหนไม่รู้เล่นด้วย นี่ครับ
ได้มาสนุกกันดีกว่า
ได้ครับมาครับ
ได้เลย หรือให้เขาลองทายกันลองทายกันดูครับว่านักร้องคนที่มาแจมกับเราในวันนี้ เป็นใครทายกันทายกันงั้นเดี๋ยวเราเราเริ่มซ้อมกันเลยเดี๋ยวให้ คุณนักร้องพิเศษร้องแบบไม่เห็นตัวกันก่อน มา มามามา
แล้วต้องให้ต้องให้เขาซ่อนนานแค่ไหน
ซ่อนซ่อนสักสักสักถึงท่อนฮุกแล้วกัน
ถึงท่อนฮุกแล้ว
ท่อนฮุกออกมาเออ
แล้วเฉลยใช่ไหม
เออโอเค ทายกันนะทายกันว่าเป็นใครโอเค
บอกฉันทีก่อนการจะเก็บไว้ บอกฉันทีก่อนเธอตัดสินใจ เธอเอาอะไรมาวัด ลองมองเข้าไปที่หัวใจเพียงแต่กาย อาจมองว่าฉันเป็นคนเลวไหล ในสายตาเธอเพียงเปิดใจ สบตาลองใช้เวลา กับฉันและเธอจะ กับเรื่องราวความจริงในใจฉัน เปลี่ยนสักทีก่อนเธอตัดสินมัน เธอเอาอะไรมาวัด ลองมองเข้าไปที่ เพียงแต่กายอาจมองว่าฉันเป็นคนเลวไหล ในสายตาเธอ เพียงเปิดใจ สบตาลองใช้เวลา กับฉันและเธอจะเข้า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงป้อนต้อนรับน้องก้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าได้ยินไหมเนี่ย
อยากรู้ว่าเขาทายว่าใครบ้างอ่ะ เออเออเออ
มีคนดูกี่คนแล้วครับก้าว
นี่ เขาบอกอันนี้เขาบอกตกใจนึกว่ามึง อ๋อเขาเขาบอกเขาเขาแท็กเพื่อนเขาแล้วบอกว่าตกใจนึกว่ามึงอะไรอย่างงี้ นี่ว่าแล้วเสียงคุ้นนะมีคนทายถูกด้วย
เฮ้ยคนทายถูกด้วยเหรอ
ชัดเลยพี่โจ๊กโซคูครับผมฮ่า นี่พี่เสกโลโซก็มีอ่า
พระเจ้า
ผมว่าลุงพลนะ เหมือนเหรอวะ
เราเราเราต่อกันเลยเล่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุย
ได้เลย
เธออยู่ตรงนั้นเหนื่อยไหมเรื่องหัวใจ นั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่าทำได้เท่าฉันหรือเปล่า ส่วนคนอย่างฉันก็เหงามันเรื่อยไป จะใช้เวลาเยียวยาทุกสิ่งมันยากจริงๆอยากลืมใจฉันมันกลับเธอ
ยอด นี่คือไม่ได้ซ้อมเลยฮะก็คือมาถึงร้องเลย
มาถึงปุ๊บนี่ถือไมค์เปิดไมค์จากบ้านแล้ว แล้วก็มาถึงร้องเลยครับ
เดี๋ยวไมค์ wireless ยี่ห้ออะไรเนี่ย ของต้องเข้าแล้วนะอย่างนี้
รู้สึกแบบทึ่งเวลาคนแบบทำ sound กีตาร์ที่มันเป็นเขาเรียกอะไร djent มาครับเขาเรียกเขาเรียก djent เอออย่างเงี้ย
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ลองลอง
ปล่อยสปอยอย่างเงี้ย
คือผมมาทำไม่ได้โอ้ย
ลอง
อ่ะลองเล่นดูลองลอง
พี่
ลองลอง
ลองมา
ผมว่า
ลอง
จะได้เหรอครับ
ดีดดีดลงแล้วก็อุดแล้วก็เปิดอะ ได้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 
จากตอนแรกมาออดิชั่นนักร้อง ได้เดี๋ยวได้มือกีตาร์ใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนะเราแจมกันดีกว่ามา มาพี่เบิร์ดลองรับขึ้นดิ
อ่ะลอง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 แค่ท่อนเนี้ยลองแค่ท่อนเนี้ย
มามา
เอ๊ะทำไมกีตาร์ตัวเดียวกันแอมอันเดียวกันทำไมเล่นมาไม่เหมือนกันเลยวะพี่ จับกีตาร์พี่น็อตไปนี่ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเล่นกีตาร์เป็นหรือไม่เป็นอีกต่อไป แบบเขาจูนอะไรเนี่ย
โอเค เอาไม่มีเธอแล้วกันเนาะ
ได้เลย
ความปวดร้าวที่อยู่ในใจ ทนและฝืนกับมันอยู่ข้างใน ความทรงจำวันคืนที่โหดร้ายไม่มีเธอไม่มีเธอ ความเงียบงันช่างทรมาน เมื่อวันวานเคยมีภาพเธอ แต่วันนี้ที่ได้พบเจอมันฝืนใจจะทนฉันเลยต้องเจ็บลึกบาดแผล รักมันเหมือนทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจยังรักเจ็บลึกบาดแผล รักมันเหมือนทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจยัง แผลในใจเจ็บลึกและโหดร้ายทนต่อไปเจ็บปวดยังทนฝืนรักมันลายเจ็บลงเพียงชั่วคืนใจยังยืนสิ่งเดียวก็คือรัก
เราต้องมีเซอร์ไพรส์เพิ่ม
เซอร์ไพรส์เหรอครับตายแล้ว
เออ เอางี้เลือกเพลงเราเลือกเพลงแล้วร้องกันตรงนี้อีกสักเพลงหนึ่ง
ได้ครับพี่
พอได้ไหมเพลงไหนดีมึงจะบอกว่าสุดที่รักนะ
แค่นิยายได้ไหมพี่แค่นิยายได้ไหม
แค่นิยายโอเค
เอาอีกแล้วหรือเปล่า
เอาได้นะ
มามามาอันนี้คือไม่เลือกแต่เพลงที่ไม่เบิร์ดยากมากหมดเลย
เอาจริง
เคยถามใจ ว่าเหตุใด ความรักเปรียบเหมือนแสงไฟส่องทาง บางคราวกลับเหมือนไฟเผาใจ คงเหมือนกันดังตัวเธอและฉันบทแรกรักกันจะตาย บทสุดท้ายคือน้ำตา ลมทั้งยืนแทบจะมาลายทุ่มเททั้งใจที่สุดต้องช้ำจนเจียนตายเตือนหัวใจให้พอเสียทีเรื่องราวที่มีให้มันจบลงวันสุดท้าย ที่ใจจะจำว่าเคยรักใคร รักที่ผ่านมาก็แค่นิยายไม่มีความหมายก็แค่ฝันร้ายทรมาน ลมหายใจ มันไม่มีความหมายหมดไม่เหลือความศรัทธา ในคำว่ารักที่เข้าใจ มันทร
ครับก็ โหวันนี้ ซัดกันไปหลายเพลงนะครับพี่ก็สนุกแล้วก็รู้สึกว่าเออได้ปลดปล่อยมากๆเลยนะครับผมแต่ก็โอเคผมสนุกเลย
อืมเฮ้ยออกมาดีออกมาดีโหก้าวลอง
ออกมาดีเลยครับ
คือบอกตรงอยากได้
นะครับก็ถ้ายังไม่มีก็เอาไปใช้ก่อนก็ได้พี่
<laughs> เอาไปใช้ก่อนใช้ชั่วคราว
เขาเรียกอะไร free trial
เอาไปใช้ไปใช้เอา
เหมือนเอ่อเหมือน Netflix
เฮ้ยเดี๋ยวนะไปใช้เอาเขาไม่ได้ตังค์ด้วย
หมายถึงใครครับผมอ่ะ
เออ
โอเคพี่ไม่เป็นไรก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับผมพี่เอ๋นะครับผมแล้วก็วง
ครับผม
Retrospect ทุกคนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเอ่อติดตามผลงานของพี่ๆเขาด้วยนะครับผมในช่องทางต่างๆ ก็เร็วๆนี้ก็มีผลงานอะไรก็เดี๋ยวจะรอฟังนะครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณก้าวมากเหมือนกันวันนี้สนุกมากๆเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณครับขอขอบคุณทีมบาสกินฟิล์มด้วยนะครับผมก็เรียกใช้ได้นะครับที่มาถ่ายให้เราวันนี้นะครับผมตัดต่อด้วยนะครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า ได้เลย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนเจอกัน
เยี่ยมมากโห